มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่รายการนั่งคุยสบุ๋ยตูดเลยครับ ซึ่งจะเป็นรายการนะครับที่จะนำเอาเรื่องราวนะครับหรือประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกของเราเนี่ยมานั่งคุยกันนะครับผมมาสบุ๋ยตูดกันนะครับผมในส่วนนี้โอเคนะครับซึ่งประเด็นนะครับที่เราจะมาร่วมนั่งคุยสบุ๋ยตูดกันในวันนี้นั่นก็คือ เทคโนโลยีที่ช่วยในการเตือนภัยพิบัติจาก Climate change นะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า Climate change เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมส่งผลกระทบมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจเนาะสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานานะครับรวมถึงส่งผลให้เกิดภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆอีกด้วยนะครับน้ำท่วมเอ่ยนะครับน้ำทะเลหนุนสูงมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงนะครับไฟไหม้ป่าด้วยนะครับซึ่งก็เป็นผลมาจากการเกิด Climate change เช่นเดียวกันนะครับ และเทคโนโลยีที่ผมจะนำเอามานั่งคุยสบุ๋ยตูดกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเทคโนโลยีที่ตรวจจับคลื่นความร้อนด้วย ช่วงคลื่นเทอร์โมอินฟราเรดนะครับโดยอาศัยดาวเทียม Landsat นะครับคือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือนำดาวเทียม Landsat เนี่ยมา วัดคลื่นความร้อนตามพื้นที่ป่านั่นเองนะครับผมเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนเลยครับผมก็ไม่ได้มานั่งคุยสบุ๋ยตูดคนเดียวอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็มีเพื่อนๆของผมนะครับที่จะมาร่วมนั่งคุยสบุ๋ยตูดด้วยเช่นเดียวกันก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเพื่อนๆของผมกันก่อนดีกว่านะครับผมไปเลยครับ ไป ไปสิ ไปสิ และนี่นะครับก็คือแขกรับเชิญนะครับหรือเพื่อนๆของผมนะครับที่จะมาร่วมนั่งคุยสบุ๋ยตูดกันในวันนี้ครับนี่นะครับมีรัฐนะครับอ๋อมครับมินครับแล้วก็กดนะครับสี่คนด้วยกันนะครับที่จะมานั่งคุยสบุ๋ยตูดกันนะครับซึ่งในประเด็นข้างต้นที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าประเด็นในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยในการเตือนภัยพิบัติจาก Climate change นะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอถามอ๋อมก่อนเลยนะครับว่าอ๋อมเคยเจอเทคโนโลยีในการเตือนภัยพิบัติจากที่ไหนบ้างนะครับเคยเจอหรือเปล่านะครับเชิญเลยครับ
ส่วนตัวเรายังไม่เคยเห็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติแบบจริงจังนะเคยเห็นแต่กรรมที่บำบัดมลพิษซะมากกว่าเช่นนวัตกรรมบำบัดน้ำเสียหรือนวัตกรรมที่วัดค่า PM 2.5 อะไรทำนองนี้ เนี่ยที่เราเคยพบเจอมา
โอเคครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ นวัตกรรมที่ช่วยในการบำบัดซะส่วนใหญ่ใช่ไหมโอเคแล้วรัฐล่ะรัฐแบบเคยเจอ เรียกว่าไงดีภัยพิบัติในรูปแบบไหนบ้างที่รัฐเคยเจอ
ภัยพิบัติใช่ไหม ภัยพิบัตินี่ส่วนตัวรู้สึกว่าจะไม่เคยเจอกับตัวนะแต่ว่าเคยได้ยินข่าวเมื่อปีที่แล้วมั้งที่มันมีควันจากไฟไหม้ป่าที่อินโดอ่ะที่เกาะสุมาตรารู้สึกป่ะ เนาะ
ก็คือพัดมาถึงที่สงขลาใช่ไหมเพราะบ้านรัฐก็อยู่นาทวีใช่ไหมอยู่สงขลา
อะอะไรนะครับ
ก็คือ พวกควันไฟพวกเนี้ยมันก็คือพัดมาถึงที่สงขลาใช่ไหมเพราะว่ารัฐเองก็อยู่นาทวีใช่ไหมครับ
ใช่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 
โอเคครับและเรียนเสนอภัยพิบัติมาเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยซึ่งผมเองอะก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ช่วยในการเตือนภัยพิบัติจากไฟไหม้ป่าซึ่งเขาจะใช้ดาวเทียมในการตรวจคลื่นเทอร์โมอินฟราเรดซึ่งผมว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาเปิดให้ทุกคนดูและเดี๋ยวเรามานั่งคุยสบุยตูกันในช่วงท้ายว่า มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราไปชม คลิปกันก่อนเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ภาวะโลกร้อนหรือ Climate change กระตุ้นให้เกิดไฟป่ามากขึ้น และรุนแรงขึ้น 30% นักวิทยาศาสตร์พบว่า สภาพอากาศที่สุดขั้วจะเป็นชนวนทำให้เกิดไฟป่าเพิ่มขึ้นมากกว่า 30% นับตั้งแต่ปี 1900 และการเกิดไฟป่าแบบนี้ มีโอกาสเกิดได้มากกว่าอย่างน้อย 4 เท่า เมื่อเทียบกับต้นศตวรรษที่ 20 อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดไฟป่าเพิ่มสูง ทั้งนั้นทั้งนี้ก็มาจากค่าอุณหภูมิที่สูงขึ้น และคลื่นความร้อนที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง มันจะดีกว่าไหม หากเรามีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สามารถตรวจจับคลื่นความร้อนเหล่านี้ เพื่อช่วยในการเตือนภัยและป้องกันการเกิดไฟป่าได้ แน่นอนว่ามันต้องมีอยู่แล้วล่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมหนึ่งที่สามารถตรวจจับคลื่นความร้อนนี้ได้ ซึ่งอยู่ในงานวิจัยการตรวจวัดพื้นที่ไฟป่า ด้วยช่วงคลื่นเทอร์มออินฟราเรดเป็นกรณีศึกษาที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนอื่นเราไปทำความเข้าใจถึงที่มาและความสำคัญของเทคโนโลยีนี้กันเลยค่ะ
ครับสำหรับที่มานะครับที่เราเลือกงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็คือว่า จากการที่เรานะครับได้ไปศึกษานะครับคลิป Climate change นะครับจากช่องเถื่อน Channel นะครับโดยนะครับใน EP 1 เนี่ยพี่สิงห์นะครับได้ศึกษาในส่วนของผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับ นั่นก็คือมนุษย์นะครับได้ตุยน้ำตุยอากาศ และก็ตุยดินนะครับ ซึ่งพอมา EP 2 นะครับพี่สิงห์นะครับจะพูดในส่วนของglobal warming นะครับหรือว่าปรากฏการณ์โลกร้อนนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อผมดูไปนะครับ ก็ไปเจอคำว่าคลื่นความร้อนหรือว่า heat wave นะครับ โดยปกติแล้วนะครับในทางฟิสิกส์นะครับคำว่าคลื่นนะครับจะต้องมีสมบัติ4ประการนั่นคือ สะท้อน หักเห แทรกสอด และก็เลี้ยวเบนนะครับ ผมนะครับสนใจในส่วนของคำว่าคลื่นความร้อนนะครับ ก็นำคำว่าคลื่นความร้อนเนี่ยไปค้นหานะครับ แล้วก็ไปเจอนะครับ งานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการตรวจวัดพื้นที่ไฟป่าด้วยช่วงคลื่น Thermal Infrared นะครับ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เองที่กลุ่มของพวกเรานะครับเลือกมานะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนั่นคือการตรวจวัดพื้นที่ไฟป่าด้วยช่วงคลื่น Thermal Infrared นั่นเองนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับ จากที่ผมได้ไปศึกษามานะครับ เกี่ยวกับ การเกิดไฟป่านะครับ ซึ่งการเกิดไฟป่าที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยโอ้มันค่อนข้างรุนแรงมากเลยครับ ซึ่งผมขอกล่าวก่อนนะครับว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากเป็นอันดับ3ของประเทศไทยเราเลยครับ แต่ก็เป็นจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงมากเลยครับ ที่จะเกิดไฟป่าขึ้นมา ซึ่งเหตุการณ์เกิดไฟป่าเนี่ยนะครับ มันก็มีหลายปัจจัยด้วยกัน อย่างเช่นปัจจัยทางแวดล้อม ความร้อนที่เพิ่มขึ้นของโลกเรานะครับ ความแห้งแล้งอะไรประมาณนี้ เมื่อมันมีความร้อนเนี่ย มันก็จะมีการสะสมความร้อน ในพวกเศษซากใบไม้กิ่งไม้อะไรตามพื้น และบางทีเนี่ยมันสะสมความร้อนมากพอมันก็อาจจะลุกเป็นไฟได้นะครับ อันนี้คือ ไฟป่าที่เกิดขึ้น กับสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ถ้ามาจากฝีมือมนุษย์มาจากฝีมือมนุษย์มีอะไรบ้าง อย่างเช่น มนุษย์เนี่ยลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ป่า ไปหาของป่าบ้าง ไปล่าสัตว์บ้าง ลุกล้ำเข้าไปสร้างบ้าน อย่างเช่น อาจจะสร้างรีสอร์ทในอุทยานอะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งจากสถิติแล้วเนี่ยนะครับ ในปี 2556 นะครับ ทางจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย มีไฟไหม้ทั้งหมดตลอดปีครอบคลุมพื้นที่ไป 897 ไร่ครับ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ เยอะมากเลยครับสำหรับผม ผมรู้สึก แย่มากเลยครับ ซึ่งทางผู้วิจัยเนี่ย เขาเล็งเห็นถึงปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้น เขาได้นำเทคโนโลยี ดาวเทียมแลนด์แซทเนี่ย มาประยุกต์ใช้กับปัญหานี้ ซึ่งเขาใช้ดาวเทียม Landsat เนี่ยตรวจจับคลื่นความร้อนในแต่ละพื้นที่ในป่านะครับผมเพื่อหาจุดความร้อนที่สะสมอยู่นะครับ ซึ่งการตรวจวัดของดาวเทียมตัวนี้ มันมีความแม่นยำที่พอรับได้ในสมควรครับ คือพอรับได้ในประมาณที่สมควร ก็คือยอมรับได้ครับ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยมาหาคลื่นความร้อนในแต่จุดว่าจุดไหนจะเกิดไฟป่าขึ้นบ้าง มันจะช่วยลด ระยะเวลาในการตรวจหาสถานที่ว่าตรงไหนจะเกิดไฟป่าขึ้น ประหยัดงบในบางส่วนด้วย โอเคครับ ซึ่ง เมื่อนำผลการสำรวจแล้วเนี่ยมาวิเคราะห์กับโปรแกรมที่ทางนักวิจัยเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมาอีก มันจะช่วยเสริมให้ ผลการตรวจจับเนี่ยหรือว่าข้อมูลเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โอเคครับผม
ค่ะสำหรับหลักการทำงานของการตรวจวัดพื้นที่เกิดไฟป่าของภาพดาวเทียม Landsat นะคะ จะเกี่ยวข้องกับระบบ Remote Sensing หรือการสำรวจข้อมูลระยะไกล เป็นการได้มาซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุ พื้นที่ และปรากฏการณ์บนพื้นโลก จากเครื่องรับรู้หรือว่าเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ โดยปราศจากการเข้าไปสัมผัสวัตถุเป้าหมายในพื้นที่จริง ซึ่งจะอาศัยพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นสื่อในการตรวจวัด นอกจากนี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีการตรวจหาไฟ จากการสำรวจระยะไกลโดยใช้อุปกรณ์การตรวจที่ติดตั้งอยู่บนดาวเทียม ได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีบทบาทสำคัญในการตรวจหาไฟเป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถตรวจหาพื้นที่เกิดไฟได้เป็นบริเวณกว้าง ทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับโลกได้พร้อมกันอย่างรวดเร็ว หลักการตรวจหาไฟโดยใช้ดาวเทียม จะอาศัยอุปกรณ์การตรวจวัดคลื่นรังสีความร้อน ที่ติดตั้งอยู่บนดาวเทียมทำการตรวจการบริเวณผิวโลกที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ หรือว่าจุดฮอตสปอตนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวจะมีการแผ่รังสีความร้อนออกมามากกว่าปกติ ฮอตสปอตที่ตรวจพบจึงเป็นบริเวณบนผิวโลกที่คาดว่ากำลังเกิดไฟป่า และหลังจากตรวจพบฮอตสปอตแล้ว จะมีกระบวนการพิสูจน์เพื่อยืนยันว่าฮอตสปอตนั้นเป็นบริเวณที่เกิดไฟป่าจริงๆ โดยตรวจสอบว่าพื้นที่ที่พบฮอตสปอตเป็นพื้นที่ป่าหรือไม่ หรืออาจจะทำการตรวจสอบทางภาคพื้นดินก็ได้นะคะ ดาวเทียมที่นิยมใช้ในการตรวจหาไฟ จะเป็นดาวเทียมทางอุตุนิยมวิทยาและการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลจากการตรวจหาไฟจากดาวเทียม ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการประเมินสถานการณ์ และวางแผนควบคุมไฟป่าในภาพรวมค่ะ รู้หลักการทำงานกันไปแล้ว ต่อไปก็มาเรียนรู้ถึงกรณีศึกษาของเทคโนโลยีการตรวจวัดพื้นที่เกิดไฟป่า โดยช่วงคลื่นเทอร์มอลอินฟราเรดของภาพดาวเทียม Landsat กับผู้เชี่ยวชาญศิรวิทย์กันต่อเลยค่ะ
นะครับด้วยส่วนนี้นะครับเนื่องจากว่าดาวเทียม Landsat นะครับมันเป็นดาวเทียมที่ใช้ในการสำรวจทรัพยากรหรือว่าเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดังนั้นการที่เราใช้ดาวเทียมส่วนนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีภูมิศาสตร์สารสนเทศในการไปใช้ในการสำรวจพื้นที่เกิดไฟป่านะครับโดยเราใช้ข้อมูลช่วงความร้อนซึ่งจากที่เพื่อนก่อนหน้านี้ได้ให้ข้อมูลไปแล้วว่าคลื่นความร้อนนะครับหรือว่า heat wave เนี่ยมาเป็นคลื่นชนิดหนึ่งดังนั้นมันก็มีสมบัติที่ใช้ในการตรวจวัดได้นะครับซึ่งเราก็ใช้ดาวเทียม Landsat 5 นะครับในการสำรวจ ทีนี้เราก็นำมาปรับแก้พิกัดเชิงคณิตศาสตร์และก็คำนวณการค่าของการแผ่รังสีรวมถึงค่าส่องสว่างของอุณหภูมินะครับและนำมาจัดทำเป็นแผนที่และก็ลงไปพื้นที่สำรวจนะครับเพื่อทำการศึกษาเก็บข้อมูลและก็ ค่าพิกัดตำแหน่งบนโลกนะครับโดยใช้การประยุกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมือของ GPS นะครับเพื่อไปใช้ในการศึกษาไฟป่าทั้งบริเวณใน ประเทศหรือว่าทั้งประเทศได้เลยนะครับในส่วนนี้ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้เนื่องจากว่าการศึกษาในการศึกษาภาพจากดาวเทียม Landsat เนี่ยตัวนี้นะครับเราพบว่าใน บางพื้นที่ที่เกิดไฟป่าจำนวนมากใช่ไหมครับจำนวนเนี้ยจะส่งผลให้เกิดกลุ่มควันหรือว่าหมอกควันที่มัน ครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้างนะครับซึ่งเมื่อทำการวิเคราะห์หากเราผสมสีด้วยแบรนด์เนี่ย ตัวอื่นๆตัวนี้นะครับจะทำให้เรามองเห็นพื้นที่ที่มีความร้อนที่ผิดปกตินะครับค่อนข้างลำบากแต่เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้เป็นแบรนด์ Thermal Infrared ตัวนี้นะครับ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยเห็นบริเวณที่มีความร้อน ผิดปกติเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเนื่องจากว่าในตัวของ แบรนด์ Thermal Infrared ตัวนี้นะครับก็จะเป็นย่านคลื่นของอินฟราเรดที่ดวงตามนุษย์เนี่ยสามารถอยากครอบคลุมหรือว่าเห็น ที่มีความเล็กเนี่ยได้ดังนั้นเวลา เราใช้เนี่ยมันสามารถใช้ได้นะครับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ย่านคลื่นแสงที่มองเห็นได้นะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเทคโนโลยีการตรวจวัดความร้อนโดยคลื่นเทอร์มอลอินฟราเรด ต่อให้เราจะมีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ดีขนาดไหน แต่หากเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม มีเทคโนโลยีไปก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นมาช่วยกันดูแลและรักษาโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นกันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยเอามานำเสนอเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมนะครับสำหรับเจ้านวัตกรรมและเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอถามมินก่อนเลยว่ามินมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวนี้ครับผม
ส่วนตัวรู้สึกว่าเทคโนโลยีนี้มันน่าสนใจในระดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยไอพวกแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆอ่ะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตเรามากขึ้นใช่ไหมแล้วก็เหมือนเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็เข้ามาอำนวยความสะดวกของเราเหมือนพอเกิดภัยพิบัติปุ๊บเราจะได้รับมือถูกแล้วก็ จัดแจงสถานการณ์ต่างๆได้ถูกต้องเนาะส่วนตัวเคยเจอนวัตกรรมหนึ่งเหมือนกันก็คือใช้ ดาวเทียม Landsat เหมือนกันเลยแล้วก็เกี่ยวกับการตรวจวัดพื้นที่ฟื้นฟูไฟป่าเหมือนกันแต่ในส่วนที่เราได้อ่านมาส่วนใหญ่อะมันจะเป็นใช้ดาวเทียม Landsat เนี่ยแล้วก็ตรวจวัดพื้นที่ไฟป่าแล้วก็เน้นไปในด้านที่ ฟื้นฟูซะมากกว่าถ้าจำไม่ผิดนะจะเน้นไปที่ฟื้นฟูอันนี้คือเป็นของจังหวัดเลยที่เคยได้อ่านมาค่ะ
โอเคก็คือของมินส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของฟื้นฟูซะมากกว่า
ใช่
โอเคแล้วกดล่ะกดมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับคลิปนี้ครับผม
เราว่ามันก็เป็นวิดีโอที่ดีนะถ้าแต่ จากที่เราได้ดูแล้วก็เคยได้ผ่านหูผ่านตามาเกี่ยวกับเครื่อง เวแลนเซกเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบ แนวใช้ดาวเทียมหาความร้อนอะไรแบบนี้ แบบเกี่ยวอุทกภัยแบบนี้มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการโคจรของดาวเทียม เหมือนถ้าเราอยากทราบจุดใดจุดหนึ่งใช่ไหมเราต้องรอให้ดาวเทียมมันหมุนมาแล้วก็ครบรอบอีกจุดหนึ่ง ซึ่งที่เราหาข้อมูลไอแลนเซกเนี่ยต้องใช้ถึง 16 วันแล้วก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราว่าเพราะว่ามันสามารถหาจุดที่จุดอื่นที่ไม่ใช่จุดที่เราต้องการได้แบบคล้ายๆแบบมันเน้นจุดไม่ได้ตั้งแต่เราหาแบบทั่วโลกได้ว่าจุดไหนเกิดขึ้นแล้วก็สามารถระงับไฟป่าได้เร็วกว่าที่หาแบบพื้นดินได้ โอเคต่อ
คือ โอเคก็คือกดจะบอกว่ามันใช้เวลานานที่จะ ทำได้ครบ เรียกว่าไงดีคือต้องดาวเทียมมันต้องโคจรใน16วันใช่ไหมถึงจะครบหนึ่งรอบ
ใช่เหมือนมันเราบังคับจุดมันไม่ได้นะถ้าแต่เรารู้ว่าจุดไหนที่มันจะเกิดได้ แต่เราบังคับจุดที่จะเกิด
โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ <coughs> นี่แหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นความคิดเห็นทั้งหมดเนาะของเพื่อนๆของผมนะครับเกี่ยวกับคลิปวิดีโอคลิปนี้ซึ่งเดี๋ยวเราคลิปนี้ไปส่งอาจารย์เลยดีไหม โอเคนะเดี๋ยวเราจะเอาคลิปเนี้ย
ดีดีดีมาก
ไปส่งอาจารย์เลย นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับหากชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> เลิศแม่ พูดน้อยกว่าเดิมอีก